ครับ หอไม้เมืองเก่า มีกระสอบทรายมวยด้วย ครับ สถานี หนองวัวเฒ่านะหนองวัวเฒ่า ไอ้วัวหนองวัวเฒ่านะไม่ใช่วัวธรรมดาครับเป็นหนองวัวเฒ่า สถานีนี้ ต่อไปเป็นสถานีแม่ทะ 8.9 กิโล มีดอกไม้อะไรสักอย่างสวยมากครับ หนองวัวเฒ่า ครับรถก็กำลังแล่นออกจากสถานี หนองวัวเฒ่า บนเส้นทางล่องใต้จากเหนือนะครับ ต่อไปสถานีแม่ทะ หนองวัว อ๋อมีรั้วเป็นต้นมะขามนะครับที่ มีบ้านพักครับ